ครับก็สวัสดีชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอา ว่าวจุฬาตัวใหม่นะครับ ขนาด สามศอกนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เอามาทดสอบปล่อย วันนี้ลมแรงมากนะครับ ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกนะครับ ก็เอาว่าวตัวใหม่มาลองนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จ เมื่อเช้านะครับ ก็เอามาลองเลย ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับ เจอลมแรงแล้วนิ่งนะครับ ตัวนี้ เด็กส่งว่าวนะครับเนี่ย ลมแรงมากครับวันนี้ เป็นลมตะเภานะครับ พัดขึ้นมาจากทางใต้ ตัวนี้ก็ทำทำอูดอยู่นะครับ แต่ว่าอูดอูดไม่ดัง ก็ทำพอปล่อยเล่นได้นะครับ ตัวนี้ เน้นใช้งานครับ เดี๋ยวก็จะเอาลงแล้วนะครับ เพราะว่าลม แรงเกิน ดูสภาพลมวันนี้นะครับ สามศอกหนึ่งคืบนะครับ ตัวนี้ เจอลมแรงแล้วนิ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าลมปานกลางค่อนข้างเบานะครับ ว่าตัวนี้มันก็จะสายนะครับ สายดี แต่ว่าลมแรงแล้วมันจะนิ่ง เพราะว่าปีกมันอ่อนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ